พิธี ที่จำหน่ายวัตถุมงคล ของวัดนะครับหลวงพ่อพัด วัดห้วยด้วนนะครับท่านผู้ชม คนยังแน่นเหมือนเดิม
อย่างเมื่อวานนี่แหละเพราะว่าจะไปซื้อของมาทำบุญ เขาปล่อย4 โมง วานก็ปล่อย4 โมง ไปซื้อของไม่พอ ไม่ใช่ฝนมันไปแล้วนะยังไม่มี มันเย็นหน่อยก็ไม่มีแล้วของนะ ว่า ฝนเย็นลงมาเอาไว้แล้ว ลงมาไปแล้ว คือที่แน่แล้วน้องบนนี่นะ
เหรอ
จะฟันละพันเลย
แกะ
เนี่ย
ถ้าลุ้นนี่ราคาอะไร
รุ่น300
นี่ลุ้น500
ฟ้ากระลงยาแดง
เอาเรื่องเลย ดีใจนะแล้วผมมาดูของไม่ใช่
อันนี้ก็ธงชาติ แต่
สองรุ่นนี่แหละครับ
อ๋อ
ตอนนี้กำลังสร้างเลทอยู่ ตอนนี้เต่าเขาจะมาพวกนี้เนี่ย
มีดเหรอ
เต่ากับมีดมาเต่าลิมีดเลทที่เดียวกัน มันจะไล่กันมา
เหมือนกันค่ะพี่แต่แค่เขาซีลกล่องไว้พี่เป็นเนื้อเงินนะ
มีดเลย
แก้วไหม
ส่งค่ะ ลุงเอาไปที่ไหนเขาเนี่ย
เนี่ย300หมดเลย อันนี้ลุ้น ละ300อะไรวะ
ขายลูก500
โทษครับ
แต่ก็สร้างก็จะตั้งชื่อสวยหรู
คนก็ไม่รู้ไงนะเขาคิดว่าเป็นของวัดไง คนก็ไม่รู้คิดว่าเป็นของวัด
วัดมันได้สองต่อสามต่อเนอะ เราได้สร้างวัด ได้ของไปที่เป็นที่ระลึก เป็นบุญเป็นกุศลด้วย สร้างวัดก็สร้างกับเขาต่างกันที่การคิดตรงนี้ก็จบแล้ว
จะกี่วิกฤตเราก็จะรอดไปด้วยกัน
เครื่องดื่มคอมมานโด ทุ่มให้สุด ทุ่มให้สุดไม่หยุดทำ
อาตมาจะ มาจำวัดอยู่
เป็นอาการของผีปอบเข้านี่หว่า พ่อก่อน
ศาสนาของเราจะได้เจริญก้าวหน้ายิ่งขึ้น
ไม่ เอาเนื้อหนักหนักเน้นเน้นนะหลวงพ่อ โอ้ย
เจอหลวงปู่อยู่วัดสลานะครับ
พร้อมกับวัด
วันนี้ผมมีสิ่งดีๆมานำเสนอท่านผู้ชมนะครับ นี่คือ หลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วน รุ่นกูจะให้มึงรวยนะครับ เป็นรุ่นที่ ทุกคนต้องมีนะครับ มีแล้วท่านจะได้ร่ำรวยแล้วก็แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ รุ่นนี้ หาตามเพจของกูจะให้มึงรวยได้เลยนะครับท่านผู้ชมครับ หลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนนะครับ รับรองว่าทุกคนได้ไปแล้วรวยทุกคนนะครับ แล้วก็แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ รุ่นกูจะให้มึงรวยเอาไปเลยครับเอาไปเลย
จะกี่วิกฤตเราก็จะรอดไปด้วยกัน
เครื่องดื่มคอมมานโด ทุ่มให้สุดไม่หยุด เครื่องดื่มคอม